สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่อง DIY มือทองนะคะ วันนี้มาอยู่กัน EP 3 ค่ะ เป็นการพันมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพันขดสตาร์ทกันค่ะ เดี๋ยวมาดูรอบกันค่ะ นี่คือชุด run นะคะ ชุด run ได้พันเสร็จไปแล้วนะคะ อยู่ที่ EP 2 นะคะ กดไปที่ใต้คลิปนี้นะ ตอนนี้เราอยู่กัน EP 3 เป็นชุดสตาร์ทนะคะ ก็ลง 6 ลง 4 ลง 6 นะคะ ลง 4 65 รอบ ลง 6 98 รอบ ใช้ลวดเบอร์ 23 นะคะ ชุดสตาร์ทนะคะ ปั๊มลม oil free นะคะ ตอนนี้กำลังทำแบบอยู่นะคะ ก็เอาแบบชุด run นะคะ มาลดขนาดลงนะ14 เดี๋ยวจะต้องไปทับชุด run นะคะ ทับ14ชุด run นะคะ ลง4นะ 65 รอบนะคะ รีดลวดให้ได้แล้วก็ลงเลยค่ะ เต็มร่องแล้วค่ะ ชุด run จะยังไม่เต็มร่องนะ เป็นไมล่าสีน้ำตาลนะคะ เห็นไหม พอชุดสตาร์ทเราก็ทับลงไปเต็มร่องเลยนะคะ พอเต็มร่องก็ปิดร่องด้วยไมล่าสีขาวนะคะ ถ้าใครที่รับชมชุด run มาแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่ ต้องตัดเสียง เพราะว่ามีเสียงเพลงรบกวนนะคะ แต่คลิปนี้น่าจะโอเคนะ ก็มีเสียงรถเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าร้านเปิดอยู่ริมถนนนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเสียงรบกวนมันจะดังแทรกขึ้นมานะคะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ จะทับไปเลยนะคะ ทับชุดรันนะคะ เห็นไหมคะ ชุดรันอยู่ข้างล่างใช้ไมล่าร่องเดียวกันเลยนะคะ แต่ชุดที่กำลังลงคือชุดสตาร์ทนะคะ ลง4ของชุดสตาร์ทนะ ค้อนที่ใช้เคาะเป็นค้อนยางนะคะสำหรับพันมอเตอร์นะ พัน ลง6ค่ะ98รอบ เป็นการพันแบบซีรีส์นะคะขวาซ้ายขวาซ้ายนะ ตัวนี้ลง16ก็จะเต็มร่องเลยนะคะ98รอบนะลง6นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีต่อหัวสายกันนะคะ มาดูการมัดมอเตอร์ การกั้นเฟสมอเตอร์นะคะสำคัญเหมือนกันนะคะ เป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากเหมือนกัน อ๋อ พันขวาลงขวานะคะ คลิปนี้ก็ตรงปกนะคะ เป็นการ พันขดชุดสตาร์ท ของปั๊มลมมอเตอร์ oil free นะคะ ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ รอบก็ถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ก็คือลง4 65 รอบ ลง6 98 รอบนะคะ ใช้ลวดเบอร์ 23 นะคะ ชุดสตาร์ทนะคะ สำหรับ EP นี้อยู่กัน EP 3 เดี๋ยวเรามาต่อ EP 4 EP 4 เป็นการต่อหัวสายมัดมอเตอร์ กั้นเฟสมอเตอร์นะคะ นี่ อันนี้พลิกข้อมือนะคะ เป็นการพันแบบซีรีส์นะคะ ขวาซ้ายขวาซ้าย แต่ช่างทองจะพันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ก็คือพันขวา ส่วน ไอ้ที่ต้องลงซ้ายเราก็ใช้การพลิกข้อมือเอานะ สังเกตในคลิปอะค่ะ แล้วจะเข้าใจนะ ส่วนคลิปพันมอเตอร์ oil free ก็จะมีหลายคลิปนะคะ ลองไปหารับชมดูนะ ในช่องก็มีค่ะ ก็จะตัดเป็น EP ไว้ให้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากดู EP ไหนก็ให้กดไปที่ใต้คลิปนะคะ ก็จะบอกเขียนหัวข้อไว้แล้วก็กดลิงก์นั้นได้เลย ลิงก์นั้นๆได้เลยนะคะ 1 2 3 4 5 นะ ตั้งแต่การลองเลยนะคะ มอเตอร์ตัวนี้ตอนลองอ่ะ ควันลุกขึ้นเลยนะคะ ควัน ลุกเลยนะ ควันขโมงโฉงเฉง ลองแล้วเราก็สกัดขดลวดให้ดูนะคะ จนมาอยู่ถึง EP 3 ก็จะเป็นการพันขดสตาร์ทเดี๋ยว EP 4 EP 5 นะคะ อยู่กันทั้งหมด 5 EP นะคะ ส่วนงานพันมอเตอร์ก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ มีมอเตอร์หลายชนิดหลายขนาดหลายแรงนะคะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ ใครที่เป็น FC ใหม่ก็กดติดตามได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ
ใครร้อนใครหนาวมันนอนเทียบกันบอกเลยร้อนจี ร้อน เยียบอะไรที่ยากโอ้ พ่อ นั่นนะ
ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวช่างทองลงขดลวดชุดนี้เสร็จก็จะตัดคลิปเลยนะคะ เมียช่างก็ขอบพระคุณนะคะ ที่รับชมมาจนจบคลิปเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แต่ถ้าจะให้ได้ความรู้จริงๆต้องดูให้ครบทั้งหมด 5 EP นะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ ลงไป 2 EP EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะ ก็ถ้าใครรับชม ช่อง DIY มือทองต้องใจเย็นๆนะคะ คลิปมีอีกเยอะค่ะ จะค่อยๆทยอยลงคลิปให้ได้รับชมนะคะ เป็นงานที่มีคุณภาพแน่นอนค่ะ แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ตัดขดลวดเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ EP 4 เป็นการ ต่อหัวสายนะคะ หัวสายมี4เส้น ให้ดู นี่นะคะ มี4เส้นนะ เดี๋ยวมาดูว่าสาย common อยู่ตรงไหน สาย run สาย capa สายไฟนะคะ NL ต่อยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP 4 เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ